กินก้อยปลากินปลาจ้ำกินกุ้งจ้ำก็เย็นใส่จอกน้ำ เอาน้ำอ้อยหน้าลองน้ำ พ่อก็แพงไปแพงอย่าพูดนะเนาะ เป็นตายจะไปอยู่น้ำเด้ตัว พ่อออกบ้านนั่นแหละ พากันมีสติเด้อ สติระวังตัวไปก็ลงตัวมันเลย แล้วก็ อันนี้ว่าขางยาคู่ ตลอดวันพุ่นและเป็นพระเป็นสงฆ์อยู่ผู้เดียวก็ตามนะ เบิ่งสิ่งก่อสร้างภายในวัดเฮา ออกตนญาติโยมเขาเอาเงินเอาคำมาสร้างให้เฮา สร้างกุฏิให้เฮาสร้างพระแจกให้เฮา สร้างโบสถ์สร้างสิมให้เฮาสร้างกำแพงวัดให้เฮา ก็เบิ่งไปทั่วเลย เบิ่งนั่นแหละ ให้มันมีความสะอาดจบงามอยู่เรื่อยๆอย่าให้มันหกอย่าให้มันเหือดอย่าให้มัน รังเกียจ อันนี้เห็นแล้วไปเห็นยาทานไปเห็นหลายหลายวัด หอแจกนะ คือที่แม่ตั้งแต่สร้างมา คือแต่มือสร้างมาก็ได้ปัดจักเถื่อ ใหญ่แมงมุมหอยยังอยู่ย่างเลยหมด เห็นแต่ใหญ่แมงมุม พระพุทธรูปตั้งอยู่หันเห็นแต่ขี้นก เห็นแต่ขี้กับแก่ โอ้ยยังพอไปอยู่ได้ดี เฮ็ดเองมันเป็นก็ใช่ไม่ออกเขาเฮ็ดเขาก็เฮ็ดอยู่หรอก เอาลงเพลลงจังหัน สวยปัดใหญ่แมงมุมนี่ให้กู้แด ถูอันนั้นพื้นหัวแจงให้กู้แด ล่างพุทธรูปให้กู้แด ไม่เอาบายพุทธรูปพยานบาปว่า บ่บาปเด้อแห้งได้บุญซับ จะไปว่า พระให้คนเสาพระให้คนมองเนี่ยอันนั้นนั่นมันสิบาป ต้องบรวัตพัฒถะท่านจะคู่ยาปูยาตา เดินวัดบ่อนใดมันหกหลายหญ้ามันสูงหลาย กัน ให้เด็กน้อยเขามาทางให้ก็ได้ให้แม่ออกลงเพลลงจะหันทางให้ก็ได้ ป่ามันหกหลาย แต่อันหนึ่ง อย่างว่านำทาว่าบ้านใดหากมีความพร้อมเพรียงและมีความสามารถพอที่จะเฮ็ดได้ อยากให้ฟื้นฟูเอา ฮีตคองโบราณอันหนึ่งที่เห็นว่ามันเป็นการส่งเสริม ด้านกสิกรรมด้านปลูกฝัง เฮ็ดบุญบ้าน อย่างนี้ในท้องถิ่นเฮานี่ยังเฮ็ดอยู่บ่เฮ็ดบุญบ้าน บ่มันบุญสิมเฮ็ดอยู่บ่อยู่ผู้ คุณจิต เฮ็ดบุญบ้านไหน ฮะบุญใกล้กับกลางบ้านไหนบ่แม่นบุญในวัดไหน บ่ได้เฮ็ด แต่โบราณเพิ่นตะกี้เพิ่นบ่ปะเด้ อันนี้ก็แม่นแนวทางนโยบายของพระสงฆ์องค์พระเจ้าเฮาส่งเสริมกสิกรรม ส่งเสริมการปลูกฝังให้พ่อแม่ออก เดือนเจ็ดนี่มันเป็นฤดูกาลที่จะได้ลงสู่ไร่สู่นา นาฝนมา เพิ่นพากันเฮ็ดบุญบ้านแต่ละบ้านแต่ละบ้าน พากันเฮ็ดบุญบ้าน เฮ็ดบุญบ้านเฮ็ดจังไดวิธีมัน เพิ่นปลุกพระรามหรือปลุกพราหมณ์อยู่ในกลางบ้าน และให้พ่อออกแม่ออกหา ข้าวปลูกเฮือนละกะตาเฮือนละกะตาเฮือนละกะตา มาตั้งไว้ สูตรมงคุณ นอกจาก แนวข้าวปลูกแล้วเบี้ยไม้ เบี้ยไม้มันได้แนวละร้อยแนวละร้อยเป็นว่าแต่งเครื่องร้อยทำบุญบาท แต่งเครื่องร้อยเบี้ยข้าวให้มันได้ร้อยเบี้ย เบี้ยหมากให้มันได้ร้อยเบี้ย เบี้ยผู้ให้มันได้ร้อยเครือ นอกจากนั้นเบี้ยหมากม่วงเบี้ยหมากขาม เบี้ยหมากมี่ แนวละร้อยแนวละร้อย เอามา สูตรอยู่หันสามคืนผู้ใดก็สูตรได้ มื้อเช้ามื้อที่สี่มื้อก็ เป็นมื้อตักบาตรจาดน้ำบานแห่บานไส้สิน้ำหมอกน้ำมนต์แล้วก็ เอาสูตร เบี้ยไม้มงคลนี่ผู้ใดบ่ทันได้กกพร้าว เพื่อนใดบ่ทันมีกกพร้าวมาเอาเบี้ยพร้าวไปปลูก เพื่อนใดบ่ทันมีกกม่วงเอาเบี้ยมะม่วงไปปลูก เพื่อนใดบ่ทันมีกกขามเอาเบี้ยมะขามไปปลูก เฮ็ดกันกูปีกูปี แล้วได้กินก็จะอยู่นอนนะอันได้เบี้ยไม้มงคลนั่นก็เอาใจใส่ได้ไปปลูกแล้วก็ได้รักษาแล้ว แต่มันตาย สุดท้ายมันก็เป็นมั่งเป็นมูลให้ลูกให้หลานได้กินได้ทาน อันนี้ก็ถ้าเฮาพากันเฮ็ดเบิ่งดูแต่ละบ้าน เนี่ยพอ เริ่มต้นตั้งแต่เดี๋ยวนี้ไปเลยพากันกล้าเบี้ยไม้แต่ละวัดแต่ละวัดให้มันได้วันละ10 เบี้ย10 เบี้ย เบี้ยมะขาม10 เบี้ยเบี้ยมะม่วงก็10 เบี้ย เบี้ยมะพร้าวก็10 เบี้ย อันใดมันบ่มีมันบ่แม่นสิมีผู้คนใดผู้บ่ทันมีก็มี บ่ได้ค้ำบ่ได้ขายก็เลยลูกหลานเขาได้อยู่ได้กิน ป้องกันบ่ให้ลูกให้หลานไปลักของเพิ่นก็ยังดีเลย อันนี้กกขามก็บ่มีกกม่วงก็บ่มีกกพร้าวก็บ่มี ลูกหลานมันจะกินมันก็ไปหาลักของหมู่ เฮ็ดนั่นนี่ดีนะ อันพอทั้งนั้นโอ้เครื่องปลูกของฝังนี่มันเพียงพอแล้ว เอาเบี้ยไม้อุตสาหกรรมเบี้ยไม้อันที่เขาเจ้า ปลูกกันคู่มือเบี้ยไม้ดูบ่ เบี้ยไม้นั่นเบี้ยไม้อันนี้ หาดินบ่อนปลูก ปลูกวัดใดของป่าปลูกแต่วัด หาไม้อัน ไม้สมปากบ่ อยู่ในบ้านตอนนั้น โอ้ เวียดนามเขาขุดเอาหอดหักมันหมดเลย เขาเอาไปอันนั้น ขายเมืองจีน ต้นหนึ่งหนึ่งต้นใหญ่ๆซ้ำนี่ เขาขุดเอาหมดหักมัน เขาขุดเอาหมดหักมัน ใส่ รถแก่เมื่อเอาลงกำปั้นไปเมืองจีน ไปหอดเมืองจีนในต้นหนึ่งหนึ่งนี่แหละ เป็นอันนั้น เป็น 4-5,000 ดอลลาร์ผู้ใดเขาขายกัน ไปสมภาร ยังอยู่เบี้ยมัน เช่าสิไปเอาเด้อ อันปลูกนะ อันเจ้านายคนพากันปลูกคู่มือนี่นะ ได้แต่ปลูกหากปลูกบ่ได้ ปลูกแล้วบ่มีผู้มาเบิ่งมาแย่งบริบัติปัฏฐานมันก็ตายหมดเลย แล้วคอยจะว่า ได้แต่ปลูกหากปลูกบ่ได้ เห็นแต่ยังคู่นั้นอยู่บ้านนั้นยังบ้านยังลืมบ้านเรายังคู่จืดบ่ยังคู่จืด นนสำราญ เมืองวิระบุรีเราปลูกได้ดีดินวัดเรางามงาม แล้วปลูกไปกายเลยก็ 2,000 เบี้ยยังหมด ปลูกตื้มอีกปีนี้ก็ 2,000 เบี้ย 5,000 ก็มี ปลูกไม้ปลูกตอกบ่มีเวียกอีหยังก็หาเอาในหมากไม้มากล้าเด้ออย่าพอเด้อ กล้าแล้วก็ย้ายให้ไม่ออกเอาไปปลูก พอลงเพลลงอย่างหันอีอันเดียวเบี้ยมะพร้าวผู้นี้มาปลูกแน่ เอาเบี้ยมังมีผู้นี้มาปลูกแน่ นะ แต่ทานยังคู่นะ บ่มีเวียกอีหยังนั่งอยู่ซื่อๆอยู่บ่คิดหยัง ทำเดินวัดเดินวัดกับแฟนบ่มีหอดห่มบ่มีหอดเงา ก็หามาต้นไม้ไปห่มเป็นเงาไปปลูกใส่แน่ อัน สิบอกตำราปลูกเห็ดให้เด้อ มันยังว่าท่านได้ทดสอบเบิ่งเขาว่า อาจารย์วันมาจากอเมริกาเราเมื่อเห็นอยู่บ้านเราบ้านอันดอนคา เรามาแล้วเราไปเห็น ปลูกเห็ดปวกปลูกเห็ดเพาะปลูกเห็ดไข่ ได้หมด ไปเก็บเห็ดมาแล้วก็บดหมุนใส่เครื่องบดหมักใหม่เท่านี้นะ บดเอาน้ำใส่แล้วก็ อันนี้ก็ไปซื้อยาวิตามินซี เบอองวิตามินเบออง แนวซักอันนี้ ยาซัก เอามาหยอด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 ใส่ครนเข้าไป ໄປສະ ສະ ສະໜ້າດິນ ເພາະມັນເປັນຂຸມໜ້ອຍໜຶ່ງ ຖອກມາໄປແລ້ວກໍສະ ສະຂີ້ດິນກົບໄວ້ 40 ມື້ອອກ ເຮັດ 40 ມື້ອອກແລ້ວ ຢາວິຕາມິນ ນ້ຳນີ້ແຫຼະ ເຮັດລອງເບິ່ງດູ ນີ້ຮູ້ເລີຍ ມີເສື້ອບໍ່? ໂອ້ ໂອ້ ຂາຍດີ. ມາແລ້ວ ກໍຊິໄປ ໄປຢູ່ເປັນ ເຊື່ອມັນເຂົາຂາຍ.